บรรยากาศตอนแลงอยู่เฮือนเฮา <laughs> สามสี่โมงแลงค่อยค่ำลงแลงแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้เข้ามาขุด หลักครัวเข้ามากันสามคนน้องนนท์ บ่าวกุ้งสาวหมิง สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนที่ติดตามและรับชมนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้ามาลุยงาน คือเก่าพี่น้องเข้ามาขุดหลักครัวสืบต่อโตที่ยังบ่ทันแล้วค่ะได้จ้าพี่น้องฟังนี่ ยังบ่ทันได้แล้ว <laughs> สองฝั่งน่ะแม่นแล้วเลยผู้ดีเข้ามากันสามคนมื้อนี้มาขุด กาขุดตั้งแต่เช้าๆพุ่นเลยจ้าพี่น้อง จนเช้าแรงตอนนี้ยังสืบต่อขุดอยู่ ไปเบิ่งบรรยากาศ <laughs> ตอนเฮ็ดเวียกสีแรงๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องบ่กุ้งเพิ่นก็ยังสืบต่อขุดอยู่คือเก่า <laughs> ไปพี่น้องสวิงสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า แม่เราจะเริ่มขุดฝั่งนี้ไปเลย ขุดได้ครึ่งต่อครึ่งและเกือบสีแล้วเลย น้องนนท์ <laughs> น้องนนท์เพิ่นก็ดีใจเด้แม่พาเขามาเล่นอยู่เฮือน ระวังมาครบได้ลูก เพิ่นเล่นกับม้าหน่อยเพิ่นตลอด <laughs> กาแม่น ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องคันเฮาสืบต่อขุด มื้ออื่นตอนเช้าตอนแลงก็แม่นน่าสิแล้วน่าสิได้ตั้งเสาเลย แต่ตอนนี้ก็คอยเฮ็ดไปเพราะว่า ทีมงานเฮาก็ บ่ว่างพี่น้องทีมงานเฮาก็คา ไถไร่ไถนาเพิ่นบ่ได้มา เฮาก็เลยขุดไปก่อน อ่า นี่ก็แม่น ด้านนี้มันขุดแล้วบ่แล้วด้านนี้ ขุดกับประมาณสักสี่ห้าสิบเซนพุ่นแหละพี่น้องคันด้านใดมันสูงเฮาก็สิขุดบ่ลึกปานใดด้านเนี้ย คอยเฮ็ดไปพี่น้องเมื่อยก็พักผ่อน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วสามสี่โมงแลงเลย ขุดได้สำใดก็เอาสำนั้น <laughs> มื้ออื่นจะมาสืบต่ออีก เมื่อยบ่บ่กุ้ง เมื่อยบ่
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
เมื่อยพักผ่อนได้กินน้ำกินในก่อน
สบายดี ตอนแรงๆพี่น้อง ลุยคนเดียวมื้อนี้ ทีมงานเฮา คาเวียก <laughs> คาไถนาลงไถลงนา ก็เลยลุยคนเดียวมื้อนี้สามีเพิ่นปิดห่านมาซอย พอขุดซอยใกล้สิแล้วแล้วมันไกลครึ่งเดือนหน่อยหนึง ก็ พอดีคันแล้วเพิ่นเลยจังสิได้หาเขาเนาะหาเขาจังใดก็ให้เขามาแหละคันแล้วต้องได้มาย่อเสานำกัน <laughs> คนเดียวเฮ็ดบ่ได้สามีเฮ็ดบ่ได้เป็นงานหนัก
หาน้องโกจากมือสองมือเนาะ
อืมให้เพิ่นหยุดกว่ามื้อนึงก็มาหารายได้ก่อน <laughs> ให้เพิ่นกินน้ำกินในหั่นนะก็นี่แหละก็สิแล้วยังบ่หลายยังประมาณอีกประมาณสิบลักนี่แหละ
สิบไปเสาเนาะประมาณนี้
เออประมาณสิบลักประมาณนี้แหละยังบ่หลายขุดบ่ยากดอกมื่นกันแล้วแต่ว่ามันสิยากบนเฮาตั้งเสาอีกอย่างก็หินบ่ทันแล้วบอกบอกพี่น้องแล้วบ่
ยังเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
หินหินบ่ทันได้ก็ก็คือทางมันยากพี่น้องฝนตกแล้วบัดนี้เพิ่นมาส่งบ่ได้อะนะขัดมาก็คาปริเป็ดป่าก็สิมาคาอยู่เฮือนเฮาเองนี่ก็เลยพังเบิ่งมันแดดก่อนเพราะว่าเฮาขุดขุมบ่ทันแล้วมีแต่ขุดขุดแล้วเขาว่าจังใดก็ต้องเอามาแล้วบัดนี้พังมันก็คันมันแดดเนาะคันเอามานี่ก็
น่าสิแดดละมื่นมือนี่
มันสิมาคาแถวเฮือนเฮานี่ก็ทึกดึกต้องนี่ <laughs> เปื้อนแถวนี้
<laughs> แม่นแม่นแม่น หินทั้งหมดแหละแต่ว่าทรายก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่ว่ามันคักอะไรได้พี่น้องหินนี่กะ
บ่เหลือเลย
<laughs> จนบ่เหลือนี่นี่เหลือนิดๆหน่อยๆเอง นี่ ก็ว่าจะไปสั่งนะเพิ่นอยู่แต่ว่าช่วงนี้มันก็ฝนตกคือว่าพี่น้องทางมันเปื้อนแห้งแล้วเราแห้งดี ทางขึ้นมามันเป็น ดินที่ถมใหม่อันป้าดแห้งเปื้อนคักแห้งเขามาบ่ได้เลยขนาดเฮาขี่รถจักรเข้ามานี่ก็ยังว่า มื่นเบลดเป็ดปาดบ่เลย นี่ก็คาดว่าขุดอีกสองสามคุ้มก็ค่ำก็น่าสิได้กลับก่อนแล้วพี่น้องมื้ออื่นจึงมาสืบต่อขุดอีก ตอนเช้าตอนแลง <laughs> เราก็ลุยกันมาตั้งแต่เช้าๆเลยกะดินกะพ่อขุดสบายพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้มันกะฝนตกและดินอ่อน ขุดกะสิสบายแน่แต่ว่ามันกะ ยากตอนที่ว่าหินแห่อะไรพี่น้องมันหลายแถวดินเฮานี่หินแห่มันหลาย ก็เลยเออ คอยขุดไป <laughs> พอดีผลมาส่งเสาวังวานซืนนี่แหละจ้าพี่น้องเสาเฮาก็แม่นมาฮอดบ้านเลย แต่มินก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งเสาพอดีที่แรกว่าสิสั่งมาประมาณเสาเสานี่แหละพี่น้องแหละ ก็สั่งมาเพิ่มอีกสองเสาพอดีเป็นเสาสองเสา กะเพื่อพี่น้องยันยันบ่พอก็เลยสั่งมาเพื่อ นี่ เพิ่นมาส่งแต่วานซืนนี่แหละ แต่ว่าเฮายังขุดคุมบ่ทันแล้ว ก็เลยยังบ่ทันได้ตั้ง <laughs> แต่รออีกประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ ก็คอยขุดไปคันว่า อ่าแล้วไว้กับผู้ที่สิหาน้องโก้ให้เพิ่นมาซอยจักมือหนึ่ง <laughs> จำเป็นแล้วพี่น้อง คันฮอดมื้อนี่ก็สิไปหาเพิ่นอยู่เพื่อนแหละให้เพิ่นมาซอยเพราะว่านี่ก็ อ่าติดต่อเพิ่นไปสองสามมื้อแล้วติดต่อบ่ได้ <laughs> ติดต่อน้องโก้บ่ได้แต่บ่เป็นหยังฮอดมื้อจังสิเข้าไปหาเพิ่นได้เช้ากะ เอาผ้าบัดมาปกไว้ กันไว้พี่น้องยันมันเสีย <laughs> ปกไว้ พอดีเป็นเสาสองเสา โอ้น้องนนท์นี่ก็เลาะลิ้นอยู่พี่น้องโอ้น้องนนท์เห็นบ่ตัวน้อยๆมาน้อย เพิ่นดีใจที่ละได้เข้ามาเฮือนบัดใดล่ะ
นอน
<laughs> น้องนนท์เห็นว่าตัวน้อยๆพี่น้องโหตัวน้อยๆเลาะลิ้นอยู่ <laughs> เพิ่นใหญ่เลยได้ซาตะกี้แล้วว่าไกลจากแม่บ่ได้หนึ่งหนึ่งละให้รถเอ้ยต้นไม้เฮานี่กะบัดแล้วหัวแล้วจังสิเอาออกซะเนาะบ่กุ้ง
อืมคันออกตอนนี้นี่งัวควายกิน
บ่ได้อันนี้
<laughs> ทันแล้ว
ปลูกไว้ก่อน
อันนี้ต้น
อันนี้ละมุด
ต้นละมุด ละมุด
ละมุด
อันนี้ราคาดีแล้วตอนนี้แล้วก็มีลำลงลำไยหลายนะ
หลายหลาย
เวลาจะเอาเอามากาแต่ว่าตอนนี้ปกไว้ก่อนบ่ได้ บ่ค่อยเป็นไหม
<laughs> หัวเฮายังบ่แล้วบัดแล้วก่อนเจ้ามีจังสิเอาออกแล้วก็ เอาผุ่นมาใส่เนาะขี้งัวขี้ควายมาใส่ให้มัน
โอ้ย หักหมดเลย
ตัวใหญ่ๆ
อดเอานะอดเอาเลยลูกบ่โดนดอกประมาณอีกสองสามมื้อแล้ว
<laughs> อดเอา เออส่วนไม้ที่กองไว้นี่ก็ ตัวใดมันดีก็สิเก็บไว้ตัวใดที่มันผุมันพังแล้วก็สิให้อีพ่อเพิ่นเอามือจุดถ่านซะเนาะ
อืม
มันหลายเนาะนี่ตัวดีๆนี่ก็ยังมีหลาย
แล้วก่อน แล้วตัวนี้ก่อนเอา ไปลงก่อนมาแล้วจึงว่ากัน
ให้ยังไว้ แม่นยังเอาไว้ใส่ได้อยู่เนี่ย เอามากองโฮมไว้
จะปลูกเครื่องนะจะเอาเครื่องของลงก็ง่าย แม่งัวควายมันเข้าได้
แม่นมันเข้ามาฟังเบื้องนี้เด้ เพราะว่าเบื้องนี้เขายังบ่มีหัว นี่ก็ เป็นชมพู่ นี่ก็พอได้กันอยู่ได้หัวที่เราเห็ดนี่พี่น้อง พอได้กันอยู่ บางหูบางตางัวควายไปก่อน <laughs> นี่ต้นใหญ่เลย ชมพู่อืม ใหญ่เติบเลยเด้ไปแล้วก่อนจังจีเอา เอาคอกต้นไม้ออกซะเนาะ มันจังบ่อันนั้นให้มันใหญ่สัตว์ขึ้นเลยนี่ <laughs> ตอนนี้กันไปก่อนใช้น้องอนนท์ น้องนนท์ ได้ยินแต่เสียงเพิ่น น้องนนท์ฟังเบื้องเบื้องนนก็สิเป็น มะม่วง ของป้าหัก ใหญ่เติบเลยเด้ แห่งดีบ่มีงัวบ่มีควายเลยแห่งแห่งใหญ่เต็มทีเลยเพราะว่าบ่มีหยังกัดมัน ชุดก่อนหากกัดอยู่กัดปลายมัน <laughs> เพราะว่ามันอันสูงกายอัน คอกต้นไม้อะไรเด้น้องนนท์ <laughs> ดินไปก้อนจะไหนเขาก็กลับแล้วได้ลูกมาเฮือนแล้วได้ จะไหนก็กลับแล้วมือใหม่จังมาลิน ดีใจเลย ดีใจบ่ลูกดีใจบ่ สบายดีลุงป้าเบิ่งดู น้องนนท์ แน่เบิ่งแม่ดู สบายดีลุงป้าเด้อลูก เฮ้ยแหงขี้ดื้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง บอกบ่ได้เลยได้แหงไงแหงบอกบ่ได้ แต่เก่าคือว่าเป็นคนหูผู้ดีแท้แม่บอกในใดก็เฮ็ด อยู่นี่ละวะบ่ฟังเลย มาหน่อยนี่หืม เอาฟังเบิ่งนี่ ฟังมื้อนี้ก็แม่นสิได้ ตะนางเฮาก็น่าสิเหลืออยู่ดอกน่าสิพอ สิกั้นไว้ซะเบิ่งนี่หั่น กั้นไว้ซะ เธองัวควายสิเข้าบ่ได้ก็ <laughs> สิกั้นไว้พี่น้องบางเทื่อเนาะ งัวควายบ่เข้าก็ย้านคนอะไรพี่น้องเข้ามาเนาะสิกั้นเอาไว้ซะ ค่อยค่ำลงแลงอยู่เฮือนเฮาพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆอยู่เฮือนเฮา อ่าเงียบสงบ บรรยากาศดีตอนแลงๆ พาลูกมาเล่นอยู่บ้านโดนๆเทื่อจังพาเพิ่นมา เพิ่นก็ดีใจได้ๆเข้ามาเล่นอยู่บ้าน <laughs> บ้านหลังน้อยๆแต่เต็มไปด้วยความหักความอบอุ่น อ่า เอาสำหรับคลิปนี้สามินกาสิได้ขอลาไปก่อนเลยจ้าพี่น้อง กา เจอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อกาต้องขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่สนับสนุนบ่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นรายได้ให้ครอบครัวบ่าวกุ้งสาวหมิงกาขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันใหม่ได้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้ากะขอให้ทุกคนเนาะสุขภาพแข็งแรงเจ็บจะได้ไข้อย่ามีเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> อ่ากะ ลาแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า